เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขาจะเอาลูกไปตอง
อ๋อ อ๋อ
เบียร์หมดแล้ว
อีกหน่อยอีกหน่อยเสียดายเสียดาย
จะเอาลูก
อ๋อนึกว่าจะเอาเบียร์ เอ้าปิดไฟแล้ว ใครโดนไฟวะเนี่ยโอ้ยไฟอ๋อ เดินอะ ลืมแว่น ลืมอีกแล้วเนี่ย โอ้โหอันนี้สายตาสั้นแมว ยาว ยาว ยาว
ไม่รู้จะพกมา
เหรอ ก็เอามาอยู่ในรถ
ไปเดินไปเอาดิ
โอ้แอดมินนี่อยู่นี่เอง
ไม่เอาแล้ว เอาแล้วถ่ายคู่นี้ก่อนแล้ว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงดัง เสียงดังมาก <laughs> ทั้งลิเกทั้งย้อนยุคครับ ฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยนะครับ เคาะหน้าจอหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นการแข่ง เปตอง การกุศลนะครับ ทำบุญวัดสนามชัยพรหมพิรามพิษณุโลก อันนี้รอบที่เท่าไหร่ รอบ36 ทีม ใช่ไหม
มันมีทั้งหมด80เท่าไหร่86เหรอ
ตัดตอนนี้ตัดรอบสามเหลือ 32
รวมอยู่อีก 16
รอบนี้ตัดเข้า32ใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะใช่
เอ้ย36นี่ <laughs> 32อ่ะ
มัน100 กว่าทีมอ่ะ
32เอ้า ก็64
86
ไม่ใช่ไม่ก็ตัดเนี่ยรอบนี้
86รอบยูอีก16ทีมอ่ะ
รอบยู16
16บวกไปดิ86บวก16อ่ะ
ก็ เหรอ
เท่าไหร่102ทีม
รอบสาม
รอบสามก็หักไปดิ
รอบสามก็น่าจะ โห
64
มันมี X ป่ะมันมี X ไหมก็ต้องมี X ไง น่าจะมี X เฮ้ย
รอบนี้น่าจะ 64
รอบสาม รอบสามไม่น่ามี X กันมั้ง
232
แต้มยัง0-0อยู่นะครับเพิ่งเริ่มเล่น วันนี้ไม่ได้ไปดูครับอ๋อ <laughs> พระ
เออไม่ได้
อาจารย์ ครับพระอาจารย์ครับ add เฟซผมมาผมรับ add หมดแล้วทั้งสองเฟซเลยนะครับพระอาจารย์ อาจารย์อยู่วัดใหญ่รู้จักหลวงพี่ต่อไหมฮะ หลวงพี่ต่อนี่รู้จักผมเลย จัดงาน ทนายเข้ารอบโอ้โห ทนายเข้าบ้านหรือยังดีกว่า <laughs> ทนายเข้าบ้านหรือยัง <laughs> เอาครับเร็วดูเกมต่อครับดำเมื่อกี้คะแนน2 คะแนน
อ่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะที่สามครับ
ทีมเสี่ยเพชร
รอบหน้าผมใช้สนามทั้งหมด 24 สนามนะครับ
นำ เล่นให้ เฮียกบใช่ไหม
ก็ จะเหลืออีกประมาณ8 สนามอ่ะเรามี 4กับที่3 ครับ
ทีมเสี่ยเพชรนำเฮียกบ 2-0 นะครับรอบนี้นะครับ
ทีมละ200นะครับ
เป็นรอบที่3นะครับ มี80กว่าทีม มียูเทิร์นด้วยนี่รอบ 3นะครับ
เอา 16 ทีมนะไม่เกิน
นับจากยูเทิร์น
อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
เสี่ยเพช
ที3 16 ทีมนะครับ
รส่งมือตีมาครับ <laughs> เอ้ยผ่านกล้องเนี่ย โอ้โห <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับ จ่าปอทีมเสี่ยเพชร ตีลูกอาจารย์โอนกระเด็นออกไปแล้วครับ หยับกล้องไหม จัดโดยทีมงานเจ๊แตงนะครับ สนามชัย วัดสนามชัยนะครับ ที่วัดก็มีงานมีย้อนมีรำวงย้อนยุค มี ล้วงไห ใช่ไหม
มีลิเกรำวงย้อนยุค
มีลิเกมีรำวงย้อนยุคมีล้วงไห
มี2 วัน
และมีแข่งเปตองการกุศล มี2 วันงานมี2 วันนะครับ PM มาไว้ไหม มาใหม่มาครับ มาครับเอ็มกำลัง เอ็มเล่น อีกสนามหนึ่งครับ
เอ็มเล่นทีสอง
เอ็ มเล่นดี2มาไม่ทันเหรอ
ทันแต่มันเพิ่งจะล่วงไปอะ
อ้าวเหรอ
อ่ะ
เอ็มล่วงไปเล่นดี 2ครับ
สีทองใหม่
แก่นออกใช่ไหมอาจารย์
ออก
เอาข้าวต้มครับ
โอ้แก่นออกครับ ยังไม่มีใครได้แต้มนะครับ
จะทานข้าวต้มนะครับ
ยัง
มาเลยจ้า
เสี่ยเพชรยังนำ2-0อยู่นะครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นรอบตัดล่างนะครับ
น่าจะจัดทีมเนาะเงี้ยเนาะ
แพ้มาทั้งคู่
มีตังค์มา200อ่ะ
โอ้โหบาสไปยังไม่ไป
เล่นได้ยาวเลย
ปังอีกอะ
ปกติเนี่ยนะครับนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายนะในการกินเนี่ยคนหนึ่งไม่ต่ำ100นะครับ ตีถัวเฉลี่ยอะไรอย่างน้อยต้อง100นะครับ
โอ้
วันนี้ไม่เสียเลยอ่ะ เสียสงสัย
บาซ่าครับ
น้ำยาล้างจานตาโอโม่
ทีมเสี่ยเพชร <laughs> เท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่
100
<laughs> 100
ทำบุญไง
คุ้มละ คุ้มนะ
คุ้มแล้วเหรอ
ถังละ
คุ้มแล้วเหรอ
กระถังก็โอโมโอ้ยคุ้มละคุ้มละ ทำบุญไงถือว่าคุ้มละ จานอ้นโยนดอบเข้าไปเอากิ่งเข้าไปเปลี่ยนครับ ไม่เกินคืบ นิดหน่อยนิดหน่อยฮะ จ่าปอเข้าวงครับเสี่ยเพชร โยก ตีโดนลูกอาจารย์อ้นออกไปครับ อาจารย์อ้น ไปดูลายลงนะครับ เข้าวงมา เข้าเพื่อเปลี่ยนนะครับในสนามนั้นทีมเสี่ยเพชรมีอยู่2แต้มนะครับตีติดไว้
เอาไหนล้างมือได้
อันนี้ล้างมือ
เล่นไม่เห็น
ดูมุมนี้ดีกว่า จ่าปอตีติดไว้อีกแล้วครับโอ้โห3คะแนนนะครับตอนนี้อยู่ในสนาม โอ้ตีติด2ใบแล้วครับ มีอยู่3แต้มในสนามนะครับ ทีมเสี่ยเพชร
เอาต้มเสิร์ฟแล้ว
เบิร์ดแพ้เหรอ เบิร์ดบิวแพ้เหรอ โอ้ เอา ดีกว่าไม่ได้เล่น
น่ากลัวเด้อ
เออ
ระวังเด้อ
อ้าวทนายไปแข่งเลย
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกทีมงานเลยนะครับวันนี้ก็มีคู่ขวัญคู่ใหม่นะครับ
ทนายเคมาเหรอ
คู่เปตองนะครับโอ้โห
เช้าอ่ะ มาปะ
คู่สามีภรรยานะครับเปิดตัวงานแรก
ไม่มา <laughs> ท
ธรรมดาที่ไหนนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอด
นายเข้าบ้านฮะ <laughs>
เบิร์ดไง
เอาครับโอ้ดำซิ่ง
โอ้โหเบิร์ดบิวอะธรรมดาที่ไหน
ดำหลังสี โอ้ย โอ้ ดำหลังสีเข้าไปยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตัด แต้มได้อยู่นะครับ อีก2ใบในมือเดี๋ยวรอข้างสนามเล่นครับเอาวางไว้ตรงนี้แหละ
ไม่เอาเดี๋ยวจะใช้รัก
ฮะ
เดี๋ยวจะใช้รัก
รักอะไรอะมามีอะไรให้น่าเอาไปนะ
ผงซักฟอกไง
โอ้
108,900
โอ้ยโอ้โห
ถุงเท่าไหร่วะ
ทนายเคเข้าของใสเข้าบ้านครับ
ไอ้ถุงเท่าไหร่20 กว่าบาทเหรอ
<laughs> ดูแต้มสนามเด็กคอชอกับ พี่ตาลหน่อย สนามไหนไม่รู้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวดูบาซ่า ตี
ไหลหาวแล้ว
ตีสะกิดไป โอ้
เอามาแล้วนะครับ2ทีมนะครับทีม 3
กี่แต้มกี่แต้ม 3 แต้มเป็นเสี่ยเพชรนำไป
เอา16 ทีมครับน่าจะได้16ทีมอะ
5-0นะครับ
ทีมมันเยอะ
แหมอยากดูคู่พี่น่านค่ะ
รอก่อนนะครับเดี๋ยวเราปล่อยพร้อมกันเลยนะครับ
น้ำน่าน น้ำน่านเล่นตรงไหนไม่รู้ยังไม่ได้เจอนะครับเข้ามาก็มาถึงก็มานั่งดูก่อนแล้วก็มาเปิดไลฟ์ครับ ดูคู่นี้ก่อนครับดูคู่นี้ก่อน ตีกันมันเหลือเกิน เสี่ยเพชรส่งบาซ่าเข้าวงไหมครับ ยกขึ้นมาแล้วทึบ สนามเป็นสนามดินนะครับสนามดินเมื่อวานฝนตกหนักมากครับ ทั้งลมทั้งฝนมากันเต็มนะครับ สนามค่อนข้างจะนุ่มนะครับนุ่มแบบเด้งๆอ่ะ ครับ ดำรังสีโยกขึ้น แต่ เอาตีเหลือเข้ากันนะ <laughs> อีกลูกครับเอาตี เด้ง เบี้ยวออกไปแล้วครับ เบิร์ดไม่ได้ไลฟ์สดอะเบิร์ดอะ สวัสดีครับ 5-0 แล้ว
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์สด ไลฟ์คู่นี้เลยเนี่ย
เอาเหรอ พี่ไลฟ์ไหนๆวะไม่ผมมองไม่เห็นวะ
TikTok
ไม่เห็น พี่บล็อกผมวะเนี่ย
ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อกใคร ไม่มีใครบล็อก
ชื่ออะไรนะ
คุณชายสบายสบาย
แล้วทำไมผมไปดูย้อนหลังมันไม่มีวะ
ไม่ได้ลง
อ๋อแค่ไลฟ์สดเฉยๆ
เดี๋ยวจะไปลงย้อนหลังใน
YouTube
YouTube
ดีกว่าได้ตังค์ดีกว่า
เดี๋ยวตัดเอาตัดแล้วไปลงแต่เนี้ยมันมีเพลงไง มันโดนลิขสิทธิ์เพลงไงเลยตัดเป็นช็อตๆเอา
อ๋อเนี่ยคือ ถ้าเราไปดูย้อนหลังก็ไม่ได้
ไม่ได้ ต้อง ไปเดี๋ยว
อุ้ยคุณดู80กว่า
ตีกันมันน่ะ เลือกดูเบิร์ดไม่ได้ไลฟ์สดเหรอเบิร์ดอะ
แล้วทำไมพี่ไม่เอาลงใน TikTok ไม่ได้
มันหลายชั่วโมงเอาลงไปช็อต ช็อตแบบ ช็อตที่แบบมันจัดๆอะ FC ชาโดนวีดำ
เอาทีม 3 ครับตอนนี้3ทีมเลยนะครับ
แหม
โอ้โห เมื่อเช้ารู้สึกจะได้ส่งแล้วเพราะว่าเขาก็เลี้ยงดีแล้วนะ
ลำนานแพ้ไปแล้วมั้ง ขอฝาก
วันนี้เลี้ยงดีกว่าอีก
ชมรมเปตอง
เอาข้าวต้มมาแล้วนะครับใครจะทานข้าวต้มครับด้านหลังเลย
อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็น โอ้โห กอวา โอ้ เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด ไลฟ์สดไลฟ์สดอ้าว โอ้ กี่แต้มกี่แต้ม9ได้อีก4แต้มครับเป็น9เสี่ยเพชร9เฮียกบ0นะครับ โอ้โห
จะลอง จะลอง จะลอง
จะมีแจกวันที่25เดือนนี้ชิงรางวัล 10,000 บาทอ๋อ ขอฝากชมรมเปตอง กวา จังหวัดอะไรครับเนี่ยสนาม พิมพ์ไว้ในไลฟ์สดได้เลยครับ เอ๊ ที่2มีรันเช่นกันอ๋อ สนาม กวา ไลฟ์ <laughs> ครับ รับ50ทีมงดทีมชาติและ100รายชื่อครับรายละเอียดมีอยู่นี่ครับสนาม ตามในไลฟ์นะครับผม ชมรมเปตองกวานะครับ จะมีการแข่งวันที่25เดือนพฤษภานี้นะครับ รับเงินชิงเงินรางวัลรวม 10,000 บาทนะครับ D2 ก็มีเงินรางวัลเช่นกันรับ15ทีมครับงดทีมชาติ100รายชื่อนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปทาง ช่อง TikTok ในไลฟ์สดนี้เลยนะครับ ตอนนี้เฮีย ทีมเสี่ยเพชรนำไปทีมเฮียกบไป9-0แล้วนะครับ จานโอนเข้าวงมาแล้วครับ ตีโอ้โหตีอะไรครับมาตีแก่นหรือตีอะไร <laughs> ตีแก่น ไม่โดนครับ2ใบครับ ฝากข้อจอเข้าใจหน่อยนะครับ ข้อจอช่วยชอบ โอ้โห ขอเอาสักพันใจหัวใจครับค่าสมัคร300 บาท ไม่ถึง50ทีม จ่าย 80% อ๋อครับผม300เนี่ย D1 ถึง D2 เลยใช่ตก D1 ก็ไปเล่น D2 ได้เลยใช่ไหมครับ โอ้จบไปแล้วครับเสี่ยเพชร ชนะทีมเฮียกบไป 11-0 นะครับ เปลี่ยนยาสนาม <laughs> ดูเบิร์ดดีกว่า โอ้โห <coughs> ทีมคนรักเบิร์ด โอ้ย เดี๋ยวย้ายสนาม นะครับ ย้ายสนามครับย้ายสนาม เบิร์ด
นี่คู่นี้น่าถ่ายครับคู่นี้
มา ถ่ายแล้วโอ้
ครับสำหรับ นักกีฬาและผู้ติดตามนะครับ ก็ตักข้าวต้มไปแล้วนะครับ ถ้าท่านเอาไปรับประทาน ที่ท่านนั่งนะครับ ก็ขอให้เอาจานนะครับมาไว้ที่กองอำนวยการนะครับเพราะว่าเป็นจานของวัดนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องการชำระหรือล้างอะไรก็เดี๋ยวเจ้าภาพจัดการเองนะครับ ขอให้ท่านเอามาไว้ที่กองอำนวยการนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหสาวแก่นตรงนี้แล้วโอ้โห ยังไม่รู้จักชื่อทีมนะครับ <laughs> ยังไม่ถามชื่อทีม โอ้โหน้ำหนึ่ง ยกขึ้นมาอีกลูกหนึ่งครับโอ้โหถึงเลย ก้อยก้อย ก้อยก้อย ก้อยถามจริงนะถ่ายคู่นานหน่อยคู่นานหน่อยนานตกรอบไปแล้ว
ใช่ครับคู่นะอะไรพี่ยังไม่ต้องเข้ารอบ
เอ้ย เออ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
ทำไมไม่รับ โอ้ขอบคุณมากครับทีมงานตัวครับ
เออเอ้ย
สุดยอดครับ
ไปไกลเอ้ยอย่าผ่านดิไอ้ ไปโอ้โห
FC เขารอดูบางเกอยู่
โอ้ตกรอบไปแล้วอย่ามาพูด
นี่เลยนะนี่มันตลับเมตรมันวางไม่ได้อ่ะอ้าวไม่ได้ไลฟ์สดเลย
อ้าวอยู่ที่ไหน
ครับเอาเราไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวอยู่ยังอยู่อีกนาน สาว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  อ้าว หนึ่งจำเท่าไหร่ หนึ่ง
98
98โอ้โหโอ้โหไรคู่ไหนก็จะเกมวะ โอ้
ไอ้ถ้าดอกอยู่ก็มีสิทธิ์
เออ อันเนี้ยอยู่
โอเคลูกผมยังอยู่ลูกนี้
เออ ไม่ตีไม่ตี98ครับแต้ม98
อยู่ที่เดิมเลยนะ
อีกแต้มเดียวเกม
ที่พี่ตีผมออกด้วยนะ
เฮ้ย อีกแต้มเดียวเกมเหรอ
เขาได้อยู่หนึ่ง
อ๋อเหรอเขาได้อยู่หนึ่งเอ้ย
เฮ้ยไอ้
เอา โอ้ไม่รู้จะพลาดยังไงเลยวะ
โดนหน้าซ่อม5 บาทนะ
เอ้ย ไม่รู้จะพลาดยังไงเลยวะ เอาตีโดนเอา9 เท่า 9 เท่า ครับ9 เท่าครับ ทีมกำนันโตที่ไหนครับสนาม วัดสนามชัยครับ ผมพิราม แต้ม9 เท่าแล้วครับ ไม่เกมตอนนี้จะเกมตอนไหน
ฮัลโหลเทส โอ้ข้าวต้มอร่อยมากนะครับขอบคุณแม่ครัวนะครับเฮียกบบอกอยากจะกินฝีมือเจ๊แตงอะ เจ๊แตงอยู่ไหนเอ่ยเจ้าภาพอะ
โอ้แก่นอยู่ไกลมากครับ
อ๋อ
อ๋อเอาไหลแล้วน้ำหนึ่งไหลเข้าไป เออเฮ้อเอ้าพา <laughs> แก่นเลยขึ้นไปข้างบนต่อครับ
ปกติเนี่ยถ้าแม่ครัว
เปลี่ยนครับ สนามแบบนี้เล่นยากไหมครับ
วัดสนามชัยทำเนี่ย
ยากครับ
ชูรสไม่ใส่นะครับ
โคตรยากเลย
แต่ถ้าเจ๊แตงอะโลครึ่ง
มัน
ห่อละโลครึ่ง
จะเป็นสนามดินครับเมื่อวานฝนตก
นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ
หนักมากครับหนักแบบว่าทั้งลมทั้งฝนมาเต็มครับเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็เลยสนามแฉะๆนุ่มๆครับมันเมื่อเช้าแฉะนะครับแต่ตอนนี้มันแห้งครับ มันชื้นนะมันเลยสนามมันนุ่มๆครับนุ่มแบบเด้งด้วย น้ำหนึ่งจะเข้าครับ ทีมกำนันตัวส่งมือวางเข้ามา ไหลโอ้โหไหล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  เฮ้ย ไหลเข้าไปแล้ว พาแก่นขึ้นไปแต่ว่ามันก็ สนามมันไหลด้วยนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับลูกนี้ยังไม่เปลี่ยน อีกทีมน่าจะเป็นทีมดงสมอนะครับ
อ้าว เดี๋ยวก็ไลฟ์อีกนะ
<laughs>
ครับขออภัยนักกีฬานะครับตอนนี้ข้าวต้มนะครับก็ยังเหลือเยอะนะครับท่านใดที่ไม่ทานนะครับก็เอามาเลยนะครับ
โอ้โห กระเด้ง
แล้วก็ขอ
แล้วก็หลุดออกสนามไปนะครับ
ความร่วมมือนะครับ ถ้าทานถ้วยไปแล้วนะครับ
น้ำหนึ่งเข้าหลุดไปครับ
ทานเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาไว้ที่กองอำนวยการนะครับ เพราะว่าเป็นถ้วย
เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ
เราไม่ได้ใช้ถ้วยพลาสติกนะครับ ก็ขอให้ท่านเอาไว้ที่กองอำนวยการนะครับ และท่านใดที่ไม่ทานนะครับ หรือทานแล้วนะครับอยากทานซ้ำนะครับก็เชิญหลังกองอำนวยการเลยนะครับขอบคุณครับ
เอ็มเข้าวงแล้ว โยก ตี จะตีแก่นนะครับ
อ่ะนักกีฬานะครับขอความร่วมมือเนาะ หยุดก่อนนะครับ พอดีพระคุณเจ้ามาแล้ว เราจะได้ถวายพระป่าก่อน
ตีกันอีกไหลนึงนะครับไม่โดนนะโอ้โห
ขอความร่วมมือนะครับทุกสนามเลย เอาวางไว้
ต้องเข้าบล็อกก่อนครับลูกนี้ครับ
แค่ไหนแค่นั้นก่อนครับ พอดีพระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ
อ้าวเกมเลย <laughs> ตะกี้โดนแก่นเกมไปแล้วครับ โอ้โห ดูอีกสนามนี่ว่า <laughs> โอ้
พอดีเดี๋ยวเรามีทายกนะครับ เดี๋ยวเราให้ทายกถวายพระป่าเลยนะครับ
สนามไหนก็เกม เดี๋ยวขอปิดอนุญาตปิดไลฟ์สักครู่นะครับ